โอ้สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับคุณเอ่อ <coughs> สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการ Horror Gamer ที วี นั่นเองนะครับถ้าเสียงเบาไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในแมป Slendy เอ้ยไม่ใช่ดิ อะไรวะ อยู่ในเอ่อทะเลทะเลทับบี้นะฮะ ในทะเลทับบี้เวอร์ ต้อง ก็นะฮะก็อยู่ในทะเลทับบี้นะฮะเวอร์ชั่นไหนไม่รู้นะฮะเออ มาอยู่ในกันหมดเลยนะฮะ ผมก็ไปหาเขาก่อน แมปนี้ก็เป็นภาคสองนะฮะ ก็คือเป็นยังไงอ่ะ เออก็เป็นแมปทะเลทับบี้อะไรเออมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะก็เป็นแบบว่ามีทะเลทับเบอร์กระโดดขึ้นมาตายห่าเลยถุยไม่ใช่ ก็ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยทะเลทับบี้ได้ไปเที่ยวนะฮะก็ คือไอ้ม่วงมันเป็นอะไรไม่รู้นะฮะก็ได้ฆ่าทุกคนไปเลยในเรื่องนี้คือแต่งเองนะครับ แล้วกูจะแต่งหอกอะไรนะฮะ เออ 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 ทำไมกูกระโดดปีนเขานี่ปีนเขาปีนเขานี่ปีนเขา ปีนเขาปีนเขาปีนปีน ปีนไปปีนมาหาม่วงมันอยู่ข้างหลังเลยนั่นไงเต็มหน้าเลย โอเคครับวันนี้เราจะมาหาตัวท่านม่วงกันนะฮะท่านอาเบะม่วง ท่านอาเบะม่วงอยู่ไหนข้าตั้งการหาเจ้านะ โอ้ดีนะ สวัสดีเออสวัสดีนะ โอเค เดี๋ยวพวกเขาพวกเขาจะไม่รู้ว่าพวกเขาอัดเราก็ดีดีดี นะฮะ ไว้ กำลัง ลง กำลังถ่าย คลิป ถ่ายคลิปอยู่ การ horrorgamertv by gun อ่า จริงดิจริงจริงอ่าสวัสดีฮะอ่าสวัสดีสวัสดีจริงจริงฮะจริง จริงฮะจริงจริงจริงอ่า จริงจริง มันยังไม่รู้ว่ามันลงหน้ากล้องไปหมดเลยอ่ะนะฮะนี่นี่ใครมาดูนะฮะ โอ้ ลงหน้ากล้อง นะลงกันหมดเลยนะฮะ ลงโดยยังไม่รู้ตัว ลงมันไม่รู้ตัวว่าใครลงเป็นใครว่างนะฮะเอ้ยจริงอ่ะอ่า ขึ้นนี่บินได้เลยเนี่ย เอาเว้ยไปบินนี่ไปบินบินกันหน่อย เงือบแบบ ไปวิ่งชนวิ่งชนอ๋อวิ่ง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 งา ก็เป็นยา แล้วกูมาทำอะไรเนี่ยนะ แต่ม่วงอยู่ไหนฮะท่านม่วงอยู่ไหน วิ่งดีๆหน่อยเออท่านม่วงอ่ะ ท่านม่วงเข้าไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยเราต้องทำตามหาม่วงก่อน ท่านม่วงน้อยน่ารักอ่ะ <laughs> ม่วงน้อยน่ารัก ม่วงน่ารัก โอเคครับก็หลังจากห้าปีที่แล้วนะหลังจากที่เรา ได้เก็บคาตาเค้กสิบชิ้นนะ ไปวิจัยมันก็พบว่ามีสารบางอย่างนะให้เจเทอราบี้กลายพันธุ์นั่นเองครับ เทเลทับขี้กลายพันธุ์นั่นเองนะฮะก็ไม่รู้ว่าอ้าว อืมอะไรเออ โอ้ม่วง งามแล้ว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  เอาละใครก็ได้เอามันไปปล่อยที อ้าวหนีหมดเลย <laughs> หนีมั่งหนีซะเลยไอ้ห่า ไอ้ห่าเออคนไทยมามามา ไปหมดเลยไปทำไมไม่รู้หนีไปหมดเลยนะ หนีหมดเลยโอเคเข้ามากันใหม่ เข้ามากันใหม่ <laughs> อยู่ดีหลุด เหมือนแบบมีม่วงมารีบหนีหมดเลย นะฮะ ท่านม่วงหมดสามคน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  โอ้โอ้โอ้โหนั่นไง ท่านผู้นั้นน่ารักมาก โอ้ โห เสียงที่คุ้นเคยไม่แต่มันมีตัวเดียวอะ ทำไมไม่มีหลายตัว ก็แต่มันหันช้านะเออ มันหันช้ามันหันช้า เฮ้ยรู้จักคนไทยบินได้เหรอ กูเอามาฝากอ่ะ เอาไปเลย นี่กูให้นะเนี่ย <laughs> นี่กูให้นะเนี่ยโอ้โหไม่ได้อยากจะให้เลย เฮ้ยท่านม่วงอ่ะม่วงผมอ่ะม่วงผมหายไปไหนละ เฮ้ยเอาม่วงผมมา เย่ม่วง โอ้โหบินบินบินคนไทยบินได้เว้ย โอ้มัวแต่เล่นไงมัวแต่เล่น ม่วง ม่วงก็มาหาเจ้าแล้วท่านม่วง ม่วงเต็มหน้า ม่วงเต็มหน้า เดี๋ยวเจอบวงนะ โอ้โหโอ้โห ใจเย็นฮะ ไม่ใจเย็นแล้วฮะ ม อืมแตกตายห่าเลย ฮะเมื่อกี้อะไรม่วงๆมันติดอยู่ด้านหลังวะ มัวหาอะไรแถวนี้แถวนี้มันคงไม่มีอะไรละ <coughs> มันมีอะไรแล้วเขาได้แล้วมันมีไปหลายยกแล้วเนี่ยโอ้ย ไปด่านอื่นมันก็ดีนะฮะ ด่านอื่นเนอะ <laughs> ด่านอื่นเนอะ อืมเต็มหน้า เอ้าท่านรักผมมาเนี่ย ติดตามผมไปชั่วชีวิตเลยไหม รักกูมาก เจ้ารักข้ามากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยไม่น่ากลัวเลย ไม่กลัวกูเดินอยู่เฉยๆเนี่ย ผ่านไปกูไม่เจอเลยไม่เห็นกลัวอะไรเลย <laughs> กลัว โอ้เสียงเหมือนคนบ้าร้องเลยโอ้โหแบ๊ แบ๊แบ๊แบ๊ เฮ้ยทุกคนไปห้องปิดได้ สงสัยอยู่ติดตูดเลย โอ้ตอนนี้สมองงงมึนงงงวยหมดเลยเนี่ยรำคาญ รำคาญเสียงอีเบะม่วงเลยนะฮะ อ่ะมึงก็เอารับรับรับชะตากรรมมาหน่อย โอเคฮะไปต่อ ไปต่อกันยกยกที่สองนะบ๊ายบาย โอเคฮะ จะปิดทำไมเนี่ย เอาเอาเอาเออ เออมาแล้ว โอเคครับมาต่อยกที่สองกันเลยนะฮะโอเคฮะทีนี้เราก็อยู่ในแมปอะไรก็ไม่รู้เลยฮะ เป็นแมปเดสเปซหรือเปล่านี่เอ้ย แมปสุดตีน นะใครเจอตัวอะไรฮะ ลองดูก่อนกูว่ามันเจอ และมันกำลังวิ่งมาทางนี้ วิ่งทางไหนไม่มาเอาไปทางอื่นโอ้โหอ้าว นั่นไง มันวิ่งมาแล้ว มันพาเพื่อนมันมาด้วย เพื่อนเอือ ไปแบบนี้ ควายดอกมาทำไม ควายอะไรวะเนี่ย โอ้ดูมันพามาโอ้โหมันมาปุ๊บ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  มาแบบไม่ไม่ซุ้มไม่เสียงเลยนะ เอาเลยฮะวิ่งเลยฮะจะอยู่ทำไมฮะวิ่งดีฮะ โอ้โหมึงก็ตามมาจังเลยตัวเหี้ยแม่งวิ่งมาเร็ว มึงโอ้ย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  โอ้ยพระเจ้า พระเจ้าดักดานยิ่งหาย มึงวิ่งมาทำไมเรา เอ้ย อย่าวิ่งมาทางนี้ ทางนี้กูแย่แม่งวิ่งมาดมเหาะอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยนั่นมันตาเค้กนี่มามันวิ่งมาอีกแล้ว ตามมาทำไม นั่นไงบันไลแล้วมันมาแล้ววะ ตรงไหนวะห้องนี้ปะห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้แหละห้องนี้แหละห้องนี้แน่นอน นั่นมึงเอาตัวสับปะเลิดมาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย นั่นมันตัวอะไร เฮ้ย เหลืออยู่อีกหนึ่งอันไปไป อันเดียวเท่านั้น เราก็จะจบด่าน จะได้ลูกพี่หัวไข่แล้ว ไก่จบแล้วนิดเดียว ไอ้ด้านมันก็ตามมาจังเลย มึงเอาหัวไข่มาด้วยปะเนี่ย มันมาแล้วอ่ะคุณหลบอะไรอย่างเงี้ย พี่แดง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 ตายห่าเลย เดี๋ยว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  มันมาแล้วโอ้โหลากมากันเต็มเลย ลากมากันเต็มเลยลากมากันเต็มเลยลากกันมาเต็มเลย ไปทางนี้เร็วไปทางนี้ กูอยู่แล้ว ว้าย กูอยู่แล้วกูอยู่แล้ว เฮ้ยห้องนี้เรามาหาเลยดีกว่า เอ้ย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  โอ้ย อีเป็ดหน้าปลาบอเอ้ย กี่รอบแล้วอย่าเอามันมา มันยังเสือกเอามาอีก อะไรฮะตัวเหี้ยวิ่งมาบอก อ้าวนี่ไง Mission accomplished yeah ลมเมียจะมากระคาง อ้าหลุดเลย เก็บเอาสุดท้ายได้หลุดทันที นะฮะก็ไม่รู้หลุดได้ไง เมื่อกี้โอ้โหอันสุดท้ายแล้วว่าแล้วหลุดได้ไงอ่ะใครไม่ไปกดไปกดตัวดีปะวะ สังขยาสี่เอ้ย โอ้ มีใครทักเฟิร์สมาด้วยฮะเฮ้ยไอ้ห่านี้ต้องปิดออกไปเลย ยังไม่ได้เปิดเลยอยู่ดีๆมาได้ไงฮะ มาได้ไงไม่รู้เลยนะโอเค อ้าวที่ว่า กำลังเข้ามาอยู่ดีๆฟึบ เข้ามาอยู่ดีๆฟึบไปเลยหายไปแล้ว โอ้ด่านนี้ง่ายๆเจอแล้วเมื่อกี้โอ้โห แม่ ลุยสามหมวดพร้อมเดียวกันนะเนี่ย เจอตัวอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีตัวต้นตนอะไรเลย ต้นตีน อันนี้ปะวะแล้วเราวิ่งไปยังไหนวะจำไม่ได้ น่าจะวิ่งไปสุดทางแล้วนะโอเคครับ แบบนี้ก็จะจบแล้วนะฮะเออนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตัวโอเค โอ้ไว้ ไม่ใช่กูเดินเดินอยู่กูเจอนะ อือหือเจอทันทีทันใด แม่งมาเป็นคอมโบเลยเหี้ยแม่งไม่ใช่มาเป็นคอมโบดิมาเป็นคอมโบเลยนะฮะเจอแล้วฮะไปจบ จบแล้วเนี่ย จบยัง ไม่ใช่แหลกนะ แหลกตลอดเลยกำลังเล่นจบจบอยู่แหลกหลุด อ้าวหลุดเลย โอ้โหเจอเจออันสุดท้ายแล้วว่าเมื่อกี้อ่ะนิดเดียว อะไรวะหลุดบ่อยจุงเบย เดี๋ยวหลุดหลุดหลุด หลุดหลุดหนักแล้วเนี่ย ทางไหนวะทางนี้วะ ทางไหนกูไม่รู้ไปทางนี้เลย ทางไหนกูไม่รู้แต่ที่กูรู้รู้ แต่กูได้ยินเสียงอะไร กูต้องวิ่ง มึงจะอยู่ทำหวยอะไรนะนั่น อ่ะก็วิ่งดิอ้าวได้เลย ผ่านแล้ว โอเคครับโอ้โหวันนี้ผ่านแล้วนะโอ้โห คือผ่านนี่คือกุลุดนั่นเองนะก็ประหลาดเหมือนกันไม่รู้ทำไม ฝนฝนมันตกด้วยไงก็หนาวด้วยนะฮะ ก็ไว้สำหรับ คลิปหน้านะฮะไปเจอกันใหม่ฮะ โอ้ย ยกสามเนี่ยยังไม่มีนะเนี่ยเสียงที่คุ้นเคย นะฮะก็ อ่ะคุ้นพ่าย มันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะอยู่ดีๆหลุดเฉยเลยอ่าโอเค อ่ะฮะ ไปต่อด่านอื่นดีกว่า โอเคอันด่านนี้ถือว่าจบแล้วนะฮะจบแล้วจบเลยนะฮะโอเค หานั่นกูรู้แล้ว single player รีบมารออยู่ อ่าโอเคไว้ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อยกยกสามนะฮะโอเคไปต่อยกสามนะฮะบายเย้ โอเคฮะเราก็มาต่อยกยกที่สามนะฮะโอ้ เป็น map ธรรมดานะฮะเป็นเทเลทับบี้แลนด์นั่นเองนะฮะ โอ้ยเอ้ยนี่ไง นั่นไงกูไม่น่าเลยไม่น่าเลยเฮ้ยพี่ยักษ์โอ้โหพี่หล่อมากพี่ เฮ้ยโอ้ยโอ้โห อยากตายห่าเพราะไอ้นั่นแล้ว ตะโกน ร้องหาพี่เออร้องทำไม ร้องจัง โอ้ยโจ้ไม่มีทางแล้วไอ้หนู อ้าวเอาไปเลยฮะ <laughs> มันไม่เอา มันเอาเราแทน เอาเราแทนทำไม No way no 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 way อ่ะ โอ้โหอยู่เป็นลิลี่มันก็ตามเรามาเป็นลิลี่ โอ้ ตามไม่เลิกด้วยนะ ตามทำไมนักนะ โอ้ไม่ต้องตามหรอกพี่ยักษ์พี่ยักษ์ตามทำไม อืมตามผิวสปินมีไรล่าเบบี้ไรล่า โอ้โห ด่านนึงก็ยังไม่จบเลย เล่นยังก็ไม่เคยจบเล่นจบแค่ด่านเดียวแล้วก็หลุดตายฮาจบ โอ้ยรอด้วย ท่านผู้นั้นอย่าเพิ่งหนีข้าไป นะ เฮ้ย นั่นมันอันใด นั่นมันอันใด เฮ้ยหรือว่าเขาท่านผู้นั้นอยู่บนบ้าน โอ้โห ดูข้างหลังก่อนข้างหลังแม่งมันพี่ยักษ์เต็มเลย พี่ยักษ์เนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยโอ้โห หน้าตาเขาหน้ายักษ์มากเลย นั่นไงเหลือเจ็ดขาใหญ่อ่าสวัสดีพี่ เอามันไปเถอะนะ เอามันไปเถอะนะเอามันไป ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น นะฮะ เออพี่ยักษ์ โอเคฮะ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกสังหรณ์ใจวิกลวิกลว่ามันจะมาอย่างนี้วะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นั่นไง ชัดเจน มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่อยู่ทำไมล่ะหนีดีครับโอ้โห มันรอมาอย่างนี้เลยโอ้โหเฮ้ย นั่นกระตาเค้กกระตาเค้ก แดกมันต้ม โอ้นั่น มันเอามาฝากเราแล้วฮะ มันเอามาฝากเรามาทำไม เอาคืนไปดิไม่เอาไม่อยากเอาไม่อยากได้ ไม่อยากได้ของฝากเลยตอนนี้ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ โอ้อยู่แต่ข่าวมันเป็นลี่ๆดูมันตามใหญ่เลย มันไม่ตามใครมันไม่ตามอะไรมันตามกูนี่แหละ โอ้โหดูดูมันทำนะ ทำไมถึงทำกับฉันได้เฮ้ยทำไมมันใหญ่ขึ้นวะ เออแปลกเนาะ ไม่แปลกแล้วล่ะ ไม่แปลกใจที่เจอมันเนี่ย แต่ที่รู้ๆอะ ตกดีกว่า เพราะมันยาวไปแล้ว เอออาลาซิเบนยาบิยดีบิยโน โอ้ยปลาไหลหอกปลาไหลตาลปลาไหลตูนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด เลื่อนมานิดนึง เผื่อช่วยอะไรได้ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ เฮ้ยหรือมันตามมันวะ เฮ้ยเผื่อเผื่อมันตามเผื่อตามมันเว้ย เรา เราต้อง มันตามเรานี่หว่ามันไม่ได้ตามมันเลยโอ้โหพี่ยักษ์ได้พี่ยักษ์ เราจะบวกเจ้าเลยนะ เราจะไปหาเจ้าเจ้าอยู่ที่ไหน เจ้าอยู่ที่ไหน ท่านอยู่ที่ไหนฮะ มาเลย มาดิ อยู่ไหนอ่ะ พี่ยักษ์หายตัวไปอย่างลึกลับ พี่ยักษ์ไม่ตามตูเย่ เย่ เย่เฮเฮมาละ โอเค ขออธิบายอะไรบางอย่างหน่อยนะฮะ เกมนี้ผมไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะแต่ว่า งงกับชีวิตมาก เพราะอีเพลงเซเลทับบี้นั่นแหละ และมันเนี่ยนะ น่ากลัวนะเขาขอบอก โอเคฮะไว้เจอกันเซเลทับบี้ นะฮะเผื่อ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 ไว้ ถามว่าน่ากลัวไหมก็เพิ่งเล่นสามยกอ่ะเออนะฮะ ต่อไปอาจจะไปเล่นด่านไหนก็ไม่รู้ฮะแต่ Single Player นี่แน่นอนนะผมไม่มีทางเล่นแน่นอน No way เลยฮะ ด่านนี้ไม่มีทางเล่นแน่นอนฮะไม่มีวันเลยฮะ เลยด่านนี้ยากสุด แม่มันเข่าวงกต นี่ฮะแคสนะฮะ โอเคฮะไปเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับดีไว้เจอกันคลิปหน้าจริงๆนะฮะไม่ไม่ใช่คลิปนี้ มาดูว่าดูตัวเหลือง ตัวแดงหายอะ ว่าภาคสามมันต้องน่ากลัวแน่ๆเลยไปแล้วไม่ไหวกลัว